และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค
เกมมิ่ง ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Online สี่ทุกคนนะครับอยู่ผมจอนนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม FIFA Online สี่อีกแล้วครับกับการสอนยิงฟรีคิกนะวันนี้มาสอนยิงฟรีคิกกันสักนิดหนึ่งนะครับในแบบฉบับของผมเองนะก็สำหรับลูกฟรีคิกนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามีคอมเมนต์ขอมาเยอะนะครับบอกให้เออทำคลิปสอนฟรีคิกที่จริงเนี่ยใน YouTube เนี่ยมีคนทำสอนเยอะมากแล้วนะเยอะมากครับซึ่งผมก็ไปดูเขามาเหมือนกันแต่ว่ามีน้องๆหลายคนแบบอยากได้แบบสไตล์ประมาณพี่ก็ได้ครับก็จะสอนในแบบฉบับที่ผมทำอยู่ทุกวันแล้วกันนะก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าใครอยากเทพฟรีคิกเทพลูกนิ่งอะไรพวกนี้ก็แนะนำให้มาซ้อมบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะการถ้าเป็นมือใหม่ก็ฟรีคิกแบบบรอนเนี่ยแนะนำเลยครับมาที่ศูนย์ฝึกซ้อมนะแล้วก็มาตรงการยิงแล้วก็ฟรีคิกตรงนี้ครับเลื่อนหาดูนะครับฟรีคิกบรอนนะครับผมถ้าเก่งแล้วก็อาจจะขยับขึ้นมานะเป็นโกลนะครับผมไอ้พวกนี้จะเป็นการซ้อมฟรีคิกแบบหน้ากรอบเขตโทษนะแล้วก็แบบ challenge นะครับอันนี้ก็จะยากขึ้นไปอีกมีหลากหลายมุมเลยทีเดียวสำหรับผมที่ฝึกซ้อมบ่อยๆก็จะมีโกกับบอลนี่แหละครับผมและสิ่งที่สำคัญก็คือนักเตะที่จะเอามายิงเนี่ยครับผมสำหรับผมเนี่ยจะใช้นักเตะที่ลงในเกมบ่อยๆนะผมจะซ้อมตัวนั้นค่อนข้างบ่อยอย่างเช่นเมสซี่เนี่ยเป็นตัวหลักผมก็จะซ้อมเมสซี่บ่อยนะครับแล้วก็หลังๆอาจจะมีโรนัลดินโญ่นะครับที่แบบได้ลงบ่อยก็จะซ้อมนะครับเท้าซ้ายกับเท้าขวานะคือผมจะบอกว่านักเตะแต่ละตัวมันจะมีท่ายิงฟรีคิกที่ต่างกันนะครับก็เลือกนักเตะที่มีค่าพลังสามอย่างนี้ให้มันสมดุลแล้วก็เขาเรียกว่าไม่น้อยจนเกินไปมันจะยิงง่ายนะครับผมอย่างผมก็จะเป็นเมสซี่นะเท้าซ้ายเท้าขวาจะเป็นดินโญ่นะครับนอกนั้นก็ถามว่าถามว่ายิงได้ไหมผมว่ามันก็ยิงได้นะแต่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อย่างอิบรานี่ก็ไม่ค่อยถนัดนะยืนไกลๆนะครับอย่างลาคิติดยืนแบบเฉียงๆอย่างโซเลสอะไรเงี้ยผมก็ไม่ถนัดนะผมถนัดเมสซี่กับดินโญ่นะครับสองตัวนะผมก็จะซ้อมสองตัวนี้บ่อยมากเท้าซ้ายและเท้าขวาเวลาว่างก็ลองมาซ้อมดูครับการเลือกนักเตะที่ยิงฟรีคิกเนี่ยมันสำคัญมากนะเพราะว่าเราจะเขาเรียกอะไรคุ้นชินกับมุมแล้วก็ลักษณะความโค้งวิถีบอลของนักเตะนั้นๆนะครับอย่างเมสซี่เนี่ยเขาเรียกว่าประสบการณ์ของเรากับนักเตะนั้นๆน่ะนะฮะอย่างผมเนี่ยเมสซี่ผมก็จะรู้มุมว่ามันควรยิงยังไงนะแต่ผมอันนี้ผมไม่ได้ยิง <laughs> การยิงฟรีคิกของผมนะฮะก็จะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะแบบตักธรรมดานะฮะผมคือโยกอนาล็อกขึ้นครับแล้วก็สี่เหลี่ยมนะน้ำหนักแบบถ้าเป็นฟรีคิกแบบตักประมาณเนี้ยจะประมาณสองขีดหรือว่าไม่เกินสองขีดหรือว่าสองขีดนิดๆแต่ว่าถ้าสองขีดนิดๆอาจจะข้ามคานนะครับผม หลักๆก็คือโยกอนาล็อกซ้ายนะครับขึ้นนะ แล้วก็กดน้ำหนักสี่เหลี่ยมนะครับ ประมาณสองขีดหรือว่าสองขีดนิดๆก็แล้วแต่มุมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะระยะทางนะครับระยะทาง สำหรับมุมอ่ะเอ้ยพี่พี่ดูยังไงว่าว่ามันตรงกรอบไม่ตรงกรอบหรือมันจะข้ามมันโค้งยังไงก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์กับนักเตะนั้นๆอย่างผมเมสซี่ผมเซียนแล้วผมก็จะแบบรู้ว่ามันจะยิงมุมประมาณไหนโค้งแบบไหนนะฮะก็จะประมาณนี้การโยกนั่นหรอกก็หลักๆก็ต้องขึ้นนะกดขึ้นแช่ไว้นะครับ นะฮะแล้วก็อาจจะหน่วงไปทางขวาหน่อยแต่ว่าถ้าหน่วงมากก็จะโค้งมากนะโอ้จังหวะนี้ก็สามเหลี่ยมนะครับพอดีเลยอันนี้คือแบบแรกนะครับผมคือการแบบยิงแบบตักนะ เขาเรียกว่าระยะใกล้ๆอะไรเงี้ยเน้นแบบลูกปั่นหรือว่ายิงตักข้ามกำแพงธรรมดาอะไรเงี้ย ไม่เน้นแรงอ่ะเน้นแบบเน้นมุม อ่า ประมาณนี้ครับเมสซี่จะค่อนข้างยิงดีมากเลยนะ โดยเฉพาะ Free Kick แบบบรอนนี่ค่อนข้างเซียนนะครับแต่ว่าแบบโกลนี่มันจะเพิ่มมุมแล้วก็มีโกมาให้ด้วยนะ ก็จะค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับก็แนะนำนะมือใหม่ก็หัดแบบบรอนไปก่อนนะครับ คือผมบอกไม่ถูกว่ามันควรที่จะหันองศาไหนนะคือบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่แนะนำให้มาซ้อมบ่อยๆเราจะรู้เองนะฮะ วิถีบอลอะไรพวกเนี้ย อ่ะสำหรับดินโญ่นะครับผมดินโญ่เนี่ยแรกๆผมก็ยิงยากเหมือนกันนะแต่ถ้าได้ยิงเป็นแล้วมันจะง่ายมากครับสำหรับดินโญ่นะองศาของเขาเนี่ยจะ ค่อนข้าง ง่ายอ่ะตรงอ่ะนะครับ ถ้าถ้ายิ่งแบบยิงแบบตักนี่คือ มัน easy มากเลยนะดินโญ่ อีกอย่างถ้าแบบเราหน่วงอนาล็อกโค้งเยอะเนี่ยมันมันโค้งเยอะด้วยนะ อันนี้สามขีดดูดิ เอ้ยได้ว่ะ นะครับ มือใหม่ก็แนะนำว่าให้ หัดประมาณนี้ไปก่อนนะหัดตักข้ามกำแพงไปก่อนนะครับน้ำหนักก็ประมาณสองขีดนี่แหละ โยกอนาล็อกขึ้นนะครับอาจจะโค้งไปซ้ายนิดนึงนะเพราะมันเป็นเท้าขวา แบบให้มันเข้าสามเหลี่ยมอ่ะ อ่าสามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนเราก็โค้งไปหาตรงนั้นนะครับผมประมาณนี้ครับ แต่แบบนี้ก็จะยากหน่อยนะผมว่าต้องถอยหนึ่ง ได้ปะ โอ้ไม่ถึงสามเหลี่ยมครับแต่ข้ามข้ามกำแพงก็โอเคแล้ว สำหรับการถอยนะครับผมมันเป็นการเหมือนเหมือนช่วยให้แบบว่าเราเปลี่ยนมุมเปลี่ยนวิถีลูกอ่ะซึ่งผมบอกเลยว่าการถอยหลังเนี่ยถอยสักเก้าสองเก้ามันก็เปลี่ยนวิธีการยิงแล้วนะ ผมว่ามันต้องขึ้นอยู่กับการฝึกผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามัน วิถีลูกมันจะไปประมาณไหนเนี่ยปกติอ่ะสองขีด มันก็จะยิงแบบนี้เนาะอ่านี่ต้องกลางโกเลยนะครับผมถ้าเราถอยมันจะแบบค่อนข้าง curve มากขึ้นเลยนะ โอ้โหประมาณนี้ครับ คือ คือก็อธิบายไม่ถูกอะแต่แต่ แต่ถ้าซ้อมบ่อยๆมันจะรู้ว่ามันจะโค้งประมาณไหนอะนะ อันนี้แบบยิงแบบธรรมดานะครับผมส่วนมากการถอยหลังแล้วก็ยิงไกลๆเนี่ยส่วนมากผมจะยิงแบบ จาก Free Kick ระยะไกลนะมันจะแรงแล้วลูกมันก็จะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันมันโด่งแล้วมันฮุกลงอ่ะ นะฮะผมชอบนะครับผมส่วนมากจะยิงกับพวกนักเตะเท้าขวาแล้วก็กด แอล หนึ่ง ค้างไว้นะปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่จะ Free Kick ให้มันพุ่งนะแล้วก็กดแรงสักสามขีดนิดนึงมันก็จะพุ่งเนี่ยโอ้โหชนคานว่ะ ประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะเข้าสู่แบบการ Free Kick แบบรูปแบบที่สองที่สามแล้วนะอ่ะแบบที่สองกันแล้วกันแบบตักนี่ผมเรียกแบบที่หนึ่งนะอันนี้แบบที่สองนะแบบที่สองก็จะใช้ แอล หนึ่ง นะครับผมในในคีย์บอร์ดผมไม่แน่ใจว่า Q หรือ C นะแต่ผมว่าจะเป็น แอล หนึ่ง นะครับปุ่มเปลี่ยนนักเตะนั่นแหละนะแล้วก็ ลองยิงดูครับ อันนี้จะค่อนข้างเน้นแรงนิดหนึ่งนะถ้ามีกำแพงนี่คือติดนะครับ ขอแนะนำว่าสามขีดนะถ้าระยะแบบยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอะไรเงี้ย นะครับ อ่าข้ามแล้วนะ นี่ก็จะเป็นการแบบยิงฟรีคิกแบบประมาณหลังเท้าอะไรพวกเนี้ยแบบเน้นความแรงนะครับ เน้นลูกพุ่งๆนะครับผมก็จะ สองสาม ขีดนี่แหละนะ แล้วแต่มุมด้วยครับ ลูกแบบนี้ถ้าเกิดว่าข้ามกำแพงได้โกก็ค่อนข้างรับยากครับ แล้วก็เท่ด้วยถ้าเกิดว่ายิงเข้านะลูกมันพุ่งไง นะฮะ อ่าประมาณนี้ดูการโยกหน่วงแอนะล็อกของผมนะ อันดับแรกก็ต้องกด แอล หนึ่ง แล้วก็กดขึ้นก่อนนะครับแล้วก็น้ำหนักแล้วโยกไปทางอ่าทางที่ที่เราจะโค้งนะอย่างผมชอบยิงโค้งผมก็จะ โค้งไปทางขวาอุ้ยแรงน้อยไปว่ะ ประมาณนี้ครับอนาล็อกซ้ายเนี่ยการโยกอนาล็อกซ้ายคือสำคัญนะครับกับน้ำหนักนะอ่ะไปดูที่ดินโยบ้างครับเท้าขวา เท้าขวาก็เหมือนกันนะครับแต่ดินโยเนี่ย รู้สึกว่าถ้ายิงฟรีเขาเนี่ยจะไม่น่าไม่ค่อยจะเหมาะกับการยิงแบบแบบลูกพุ่งเท่าไหร่นะมันเหมาะกับการตักมากกว่า ซึ่งผมก็สอบหัดหัดซ้อมๆอยู่เหมือนกันดินโยเนี่ย มันจะเบาๆนิดนึงนะ อ่ะดูนะครับ สามขีดนะ โค้งซ้ายโอ้โหนี่ไงมันจะสะกิดหัวนิดนึงผมว่าดินโยเนี่ย มันไม่เหมาะกับการยิงลูกพุ่งนะฮะ บางตัวมันไม่เหมาะไงแต่ว่าบางตัวก็เหมาะนะครับ อาจจะโอ้โหไม่ถึงสามขีดด้วย อืม มันต้องสามขีดขึ้นนะผมว่านะดินโยเนี่ย ซึ่งเราก็ ไม่ถึงสักทีเอ้ยได้อยู่ นี่ครับ การยิงลูกพุ่งนะฮะ สามขีด พ้นไหมพ้นว่ะ ประมาณนี้ครับ เหมือนกับการเล่นปังย่าเลยวะ กดให้ติดปัง นะฮะนี่คือการยิงแบบที่สองที่ผมชอบใช้นะครับ แบบยิงแบบลูกพุ่ง แต่ลูกแบบนี้มุมมันต้องดีจริงนะ ไม่งั้นเนี่ยติดนะครับผม ติดเซฟหรือว่าอาจจะโค้งเข้าโกอ่าเข้าผู้รักษาประตูบอลอาจจะโค้งเข้าผู้รักษาประตูได้นะครับนี่สามขีดกว่า ได้อยู่โหสามเหลี่ยมด้วยลูกนี้นะเข้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะเอาอันนี้เลยเยอะเลย ข้ามคานครับ นี่ฮะน้ำหนักที่ผมกดก็จะมีแบบถ้าแบบตักก็ประมาณสองขีดถ้าแบบว่าเน้นลูกพุ่งแรงก็จะสามขีดนะครับผมสามขีดหรือสามขีดนิดๆอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ระยะทางแล้วก็มุมด้วยแล้วก็ต้องคำนวณเอานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีลูกที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสามสิบเมตรขึ้นหรือระยะแบบไกลเลยอ่ะผมก็จะ ใช้ลูกที่เขาเรียกว่าต้องถอยยิงนะครับผมไอ้ลูกถอยยิงเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นเขาเรียก เป็นประสบการณ์มากกว่านะคือถ้าเราเล่นบ่อยๆเราจะรู้ว่าเออถอยยังไง ลูกมันจะไปในวิถีไหนนะอย่างเปอร์ตีนี่มันเท้าหนักนะครับลูกมันก็จะค่อนข้างไวแล้วก็ฮุกลงง่ายแล้วก็ถอยแค่เก้า สอง เก้าก็พอครับแล้วก็ เรียบร้อยครับประมาณนี้ครับ เหมือนว่าเราต้องซ้อมอ่ะถ้าอยากจะถอยยิงเท่ๆก็ เนี่ยฮะต้องซ้อมนะครับผม เราจะรู้มุมเองนะอันนี้แบบไม่ถอยดูดิ อุ้ยนี่เบาเบาเบา ตักอันนี้แบบตักอ่า แบบตัก ผมก็จะยิงอยู่ประมาณ สองสาม แบบนี่แหละครับผมสำหรับ Free Kick นะใน ranking อะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนมากนี่จะถนัดเท้าซ้ายนะครับ เพราะว่าหัดเมสซี่บ่อย เตะเท้าซ้ายมาทีไรก็จะ ค่อนข้างเป็นเลยทีเดียว เอ้าหมดเวลาโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการยิงฟรีคิกนะครับก็แนะนำว่าให้มาซ้อมบ่อยๆแล้วกันนะล่ะจะได้เทคนิคที่มันแบบว่าเยอะแยะมากมายขึ้นกว่าเดิมนะการยิงแบบ banana shoot ยิงแบบไซส์ก้อยอะไรนี้ก็มีนะลองไปหาดูใน YouTube นะสำหรับผมนะที่ยิงแบบว่าใน rank หรือว่าเล่นแบบสถานการณ์จริงผมก็จะยิงแบบแบบที่ผมสอนนั่นแหละสำหรับน้องๆที่ถามเข้ามาก็หวังว่าคุณจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจยังไงฝากกดไลค์ด้วยกันแล้วกันนะสำหรับฟรีคิกถ้าเกิดว่าเราเป็นแล้วเราชำนาญแล้วมันโคตรเท่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบยิงฟรีคิกเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีบาย